อ้าวคลายคอเสร็จแล้ว เช็คด้วยว่าคอเพื่อนอุ่นร้อนไหม แข็งไหมนะคะ โอเค เสร็จแล้วต่อไปเป็นท่ายืดคอ ท่ายืดคอ ท่ายืดคอ เดี๋ยวก็ยืนขึ้นเนาะ อ่ะ มือขวาจับไว้ที่ไหล่ซ้าย มือซ้ายจับไว้ที่ไหล่ขวา อ่ะยืดขึ้นไป อ่ะ เอาลงมา อ่ะยืดไปด้านซ้าย เอาลงมา ยืดไปด้านขวา เอาลงมา ยืดข้างบน เอาลงมานะ แล้วก็ยืดไปด้านซ้าย เอาลงมาแล้วยืดไปด้านขวานะ อ่ะแล้วก็เอาลง
ทำอีกทำอีกหมอ
เข้ามุมค่ะ เข้ามุมทางด้านซ้ายเนาะ ต่อไปเป็นท่าอะไรนะ
อืม
ท่าอะไรคะ
คอ
จับคอในท่านอนหงาย
อย่าไปเห็ดได้ไหนเด้อ
มือซ้ายจับไว้ที่ท้ายทอยนะ มือขวาจับไว้ปลายคาง แก้มกับแขนของเราจะขนานกันนะ อ่าที่รักเข้าเข้ามุมก่อนนะ เสร็จแล้วยืดคอให้สุดในเฉียงในท่าเฉียง สี่สิบห้า องศา อ่ายืดให้สุดเฉียง สี่สิบห้า องศานะ ถ้าเพื่อนไม่เก่งแล้ว เราก็ดัดเลย โอ้ทำไมไม่เนาะ
บ่มีแกว่งบ่ไม่แกว่ง
ยืดไม่ได้ อ่าโอเค ทีนี้นะเราก็เคลื่อนตัวมาทางขวามือ มือขวานะคะจับล็อกไว้ที่ท้ายทอย มือซ้ายจับมาที่ปลายคาง แก้มของเพื่อนกับแขนของเราจะขนานกันนะอายืด ยืด ยืด ยืดให้สุดแล้วเราก็ไปเลยนะ เหมือนเหมือนเหมือนอ่ะลองเช็คกำลังแขนดูว่าเพื่อนมีแขนต้านไหมอ่ะหนึ่งสองสามไป อ่ะมีแรงละ มาแล้วนี่ต้านไป โอ้ มีแรงจริงๆด้วย ต่อไปเคลื่อนตัวมาทางด้านขวามือ ด้านขวามือท่านี้ท่าอะไรนะ
แกง
ท่ากอดอ่ะพี่นัทอยู่เฉยๆไม่ต้องไม่ต้องยุ่งช่วย ท่ากลิ้งหรือว่าท่ากอดนะ เสร็จแล้วนะเราใช้มือด้านขวาจับไหล่ซ้าย มือด้านซ้ายจับไหล่ขวาแบบนี้ ให้เพื่อนกอดตัวเองแน่นๆ มือซ้าย ดึงดึงไหล่มามือขวาสอดเข้าไป พอเกาะฝั่งตรงข้ามได้ครับ มือซ้ายผลักศอกมาไว้ใต้จักแร้ทับเพื่อนไว้ก่อนแล้วเราก็กระแทกลงไปปึ๊บอ่ะลงมา ลงมา เสร็จแล้วนะ อ่าเช็คกำลังขาใครเสร็จหรือยังยังเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเพื่อนยังไม่เสร็จยังเพื่อนยังไม่เสร็จ
ไปต้องทำตาม
อย่าเพิ่งรอเพื่อนก่อน อ๋อโอเคอ่าได้กันหรือยังข้างหลังได้กันหรือยังสองผัวเมียนั้นน่ะได้ยังได้กันหรือยังอ่ะถ้าเราเสร็จแล้วใครเสร็จแล้วมายืนอยู่ตรงสะโพกเพื่อนแล้วเช็คกำลังขาอ่ะเช็คกำลังขาก่อนหนึ่งสองสามมามาเพื่อนยังไม่มีแรงมาอ่ะหนึ่งสองสามมาเพื่อนยังไม่มีแรงเสร็จแล้วเพื่อนนอนตะแคงมาทางด้านเรานะเวลาจัดเอาหมอนน่ะมาชิดกับขอบเตียงนะเราจะทำงานได้ง่ายขึ้นขาล่างเหยียดตรงขาบนงอนะเราใช้ขาทางด้านขวานะดันขาของเพื่อนขึ้นไปแบบนี้อ่าเสร็จแล้วนะให้เพื่อนให้เพื่อนนอนในท่านางงามดึงเปิดแขนด้านขวาของเพื่อนดึงขึ้นมาแล้วเพื่อนจับข้อแขนให้เพื่อนมองหน้าเอาเพื่อให้เพื่อนเงยหน้ามองเพดานมือซ้ายสอดเข้าไป
ท่านางงาม
มือซ้ายเราจะไม่ลงน้ำหนักนะมือซ้ายเราแค่ประคอง
เรายกเข่าขึ้นก็ได้ตัวเขาใหญ่ โอ้หุ่นตั้งเยอะมันเรียกหุ่นอันนี้เลยตัวสั้นตัวยาวเลยอ่า
อ่า อ่ะ
โอเคอ่ะ
แล้วเสร็จแล้วเพื่อนนอนหงายใครเสร็จแล้วให้เพื่อนนอนหงาย
เข่าขึ้นเลยยกเข่าขึ้นมา เออเออโอเคเยอะๆหนึ่งสองหนึ่งสอง ผมขยับ
ใครเสร็จแล้วให้เพื่อนนอนหงายก่อน
เออเออเออได้ได้ได้
นอนหงายก่อนนะคะ
ไม่เป็นไร คนลาวก็ตัวขนาดนี้ก็มีอยู่เดี๋ยวเราไปเจอตัวเรา
ใครเสร็จแล้วให้เพื่อนนอนหงายก่อนนิวเราเอาหัวเข่าขึ้นทับเพื่อนเอาหัวเข่าทับเพื่อนมันจะง่ายกว่า
เข่าเราย่อลงไปหน่อยเออนะ
อ่าแล้วเอาหัวเข่าดัน
เอาเนี่ย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยถูกแล้วถูกแล้ว
ช่วย แรง
เออได้ได้ได้
ใช้น้ำหนักขาช่วยด้วยมันจะง่ายเนาะ
กระโดดขึ้นเลยกระโดดขึ้นเลย
อ่ะทีนี้ใครเสร็จแล้วให้เพื่อนนอนหงาย
บางทีตัวตัวเรายกกระโดดขึ้นเลยนะแล้วแบบเนี้ยเขาเราทำไม่ไหวใช่ไหม
ใครเสร็จแล้วให้เพื่อนนอนหงายที่รักนอนหงายก่อนนะฮัลโหลนอนหงายเสร็จแล้ววัดกำลังขาอีกทีเช็คกำลังขามาพี่นัทหนึ่งสองสามตั้งกันโอ้มีแขนมีแรงละ
เออเออกระโดดเลยตัวเราลอยเลยเออ
อันนั้นโอ้ ไม่มีแรงเหรอข้างเนี้ยอ่ะโอเคเคลื่อนตัวมาทางด้านขวามือแล้วให้เพื่อนตะแคงมาหาเรานะ
อืมได้
อย่าลืมจัดหมอนให้เพื่อนชิดขอบเตียงเราจะทำงานได้ง่ายขึ้นขาล่างเหยียดตรงขาบนงอเหมือนเดิมใช้ขาด้านซ้ายดันหัวเข่าของเพื่อนให้ให้สูงที่สุด แบบนี้
ดันให้ล็อกดันให้ล็อกเลยเออเออล็อก
อย่าลืมเปิดไหล่เพื่อนนะคะอ่ะดึงแขนทางด้านซ้ายของเพื่อนขึ้นนะคะเพื่อเปิดไหล่นะ
ซองซอง
อ่ะเอาศอกสอดเข้าไปนะ
ซองให้ดู
อ่ะให้เพื่อนนอนหงาย
เอาบิด ผมผมก็แบบบิดบิดไป
ใครเสร็จแล้วให้เพื่อนนอนหงาย
โหน่ะ ตรงนี้เราล็อก
อ่ะตะแคงก่อนนะ ตะแคงก่อน อ่ะนอนตะแคง อ่ะขาด้านหนึ่งลง ด้านขาหัว อ่ะอย่างนี้
สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการ กำลังดิ
อ่าไม่ได้ ไม่ได้ อ่าถ้าเขาตัวเล็กกว่าเราเราก็มือได้ อ่ะใช้กำลังขากันหรือยังคะ อ่ะใช้กำลังขาหน่อยค่ะพี่นัทอ่ะยกมาสู้กันหนึ่งสองสามโอ้ยมีแรงอ่ะขาด้านขวาโอ้ยมีแรงละ
นี่โบแมนมันสิเตะใส่หน้าเลยเนาะแบบนี้มันสิ ตายข้างนี่ยกขึ้นนี่จังซี่เขาต้องจับใต้นี่นะ
ต่อไปมันจะเป็นท่าที่ง่ายที่สุดเลยนะ
นี่ ขาแห้งไง เตะสิเตะหน้านี่มันยกขึ้นมานี่ถ้าอยากจับอีกทีนี่มันสิสะบัดใส่เอาเอาใต้หูเข่านี่
แต่แต่ แต่ใช้ได้ดีที่สุดเลย ถ้าใครเสร็จแล้วนอนหงายคุณหมอมายืนอยู่ทางด้านซ้ายมือของตัวเองก่อนนะคะ
นิ้วนี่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  เออใต้หูเข่า
ต่อไปเป็นท่าบูโด
บีแข็งบีแข็งมันใหญ่เด้ย่านนี่
ยืนบูโดเป็นท่าที่ง่ายที่สุดนะ เอามือทางด้านซ้าย
เออเออเดี๋ยว
ขึ้นมาเสียบไว้ตรงที่หน้าผากเป็นเรดาร์นิ้วโป้งจะวางไว้กึ่งกลางคิ้วนะ
บีแข็งมันใหญ่นะมันเตะเอาเลย เอานิ้วโป้ง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไม่ได้ไปนั้นตอนเย็นดูสิ
คะ กึ่งกลางคิ้ว
มึงได้สอนไง
อ้าวก็เมื่อเช้านี้ทำไปแล้ว
ไม่ไม่เมื่อเช้ายังไม่ได้สอนอันนี้บุโด
เมื่อเช้าทำไปแล้วไงก็บูโด
เมื่อเช้าไม่มีอันนี้ไง
ไม่มี
มี
มีแต่รักษาคนไข้
ดึงมือไหมเมื่อเช้ามีใช่ไหมมี
มีแต่แต่ยังไม่ได้สอนแต่อันนี้เขาว่า
อ้าวก็ถามว่าจะเอาแบบเมื่อเช้าไหม
เวลาออกหน่วย อ่าเอาเอาแบบอ่านั่นแบบออกหน่วยที่สาธิตดึง
อ่ะก็ไม่เป็นไรก็ก็ทำไปเลยเพราะว่ารอบที่แล้วเขาก็ทำไปแล้วก็หนูถามพระอาจารย์แล้วว่าเราจะทำแบบเมื่อเช้านี่ไหมพระอาจารย์บอกทำแบบเมื่อเช้าเลย
โอเคโอเคอ่ะ
อ่ะ
ยังไม่ได้สอนนะทำไปก่อนก็ได้เดี๋ยว
อ่ะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทวนอีกที
ยังไม่ได้ทำสอนหรอก
อ่ะทีนี้อ่ะไป มา
ปีนมาละ
เราเขย่าแขนตึงๆนะเราเขย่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 า
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
เขย่าเขย่าเสร็จแล้วล็อกนิ้วโป้งอย่าลืมยืนเฉียงสี่สิบห้าองศาแบบนี้ แล้วเราก็ล็อกนิ้วโป้งแล้วเราก็ดึงปึ๊บทิ้ง
เขากดตรงนี้เพื่ออะไรคะอาจารย์
ดึงทิ้ง
เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยเรียน
ทิ้ง
ไม่ไม่ได้
ดึงทิ้ง
อะไรนะจับลมปราณกับลม
เหมือนคล้ายๆโยไอ้นั่นอะโยเลอะ
ดึงทิ้ง อ่ะเสร็จแล้วเปลี่ยนมือนะคะ
จับลมปราณ
อ่ะวางฝั่งฝั่งซ้ายจะวางไว้ตรงหน้าท้องนิ้วโป้งวางไว้ที่สะดือมือซ้ายวางไว้ที่หัวเข่านะ อ่ะทีนี้เราเอาเข่าอ่ะมาตะมา มามายันข้างขวาของเพื่อนเอาไว้ ดึงขาขวาของเพื่อนขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วเสร็จแล้วล็อก
อย่าอย่ารูดให้หลุดนะรูดให้หลุดเจ็บ
มือซ้ายจับไว้ที่
รูดหลุดเจ็บ
ส้นเท้ามือขวาจับหลังเท้าเขย่า
เอาเปลี่ยนท่าแล้วเปลี่ยนท่าแล้ว
แล้วกระตุกเข้าหาตัวเอง
เปลี่ยนท่าแล้วเปลี่ยนท่าแล้ว
ปึ๊บ อ่ะเสร็จแล้วครอบไว้ที่หลังเท้าเขย่าเขย่าแล้วก็ดึงปึ๊บเอาลงค่ะแล้วก็ดึงนิ้วโป้ง
ไอ้หน่องต้อง